สวัสดีครับ คุณผู้ชมท่านผู้ชมมาต่อกับ Devil May Cry สี่ Special Edition อีกครั้งนะครับผมต่อจากที่แล้วเลยครับผมโอเค เย้ Power Up เหมือนเดิมนะซึ่งอย่างที่ว่าพี่ลงไปแล้วสาม part ใช่ไหมใช่ไหมสามใช่ไหมเออสาม สาม part ก่อนหน้านี้ก็มีคอมเมนต์มาเยอะแยะมากเลยพี่คิดว่าเออน้องจะไม่ค่อยดูกันเพราะว่ามันก็เกมเก่าใช่ไหมแต่ก็น้องก็ดูเยอะก็แปลกดีเหมือนกันได้สงสัยดิก็ต้องบอกคงได้เล่นแล้วมั้งจังหวะนี้ ค่อยว่าอีกทีแล้วกันนะผมก็โอเคพี่ก็ไปนั่งอ่านคอมเมนต์น้องทุกคนนะอ่านทุกคนจริงๆไม่ใช่พี่อ่านคำข้ามอ่านนิดนึง ก็มีพวกเม้นแรกเม้นแรกพี่ก็อ่านคำข้ามลบทิ้งด้วยซ้ำนะครับผมก็ น้องก็แนะนำว่าหลายๆอย่างเช่นเรื่องของไอ้ trigger ไอ้ที่เป็นอะไรไอ้ gauge gauge con gauge concentrate ของเวอร์จิลจะใช้กับท่าแปลงร่างของเวอร์จิลอะไรต่างๆพี่ก็ขอบคุณมากครับผมที่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันไงก็นั่งดูตรงนี้แหละนะครับผม ซึ่งก็อย่างที่ว่ามีน้องบางคนก็สงสัยว่าพี่ครับในที่บอกพี่จะซื้อ Enemy Step แล้วพี่ไม่ยอมเก็บตังค์ซื้อล่ะ เกมนี้มันขายท่าคืนได้ กลัวอะไรเข้าใจไหมคือเราซื้อท่าที่เราต้องใช้ก่อนไงเข้าใจไหมซื้อท่าที่ต้องใช้ก่อนเสร็จแล้วเราค่อย เข้าใจไหมค่อยไปซื้อถ้าเกิดเราไม่ชอบไหนเราก็ขายออกเนี่ยอย่างเช่นรู้สึกพี่รู้สึกว่าเบวูพี่ไม่ได้ใช้เนี่ยไอ้ท่าอะไรนะ Beast Uppercut เนี่ยพี่ไม่ได้เสยด้วยเบวูพี่ก็เอาออกแค่นั้นแหละใช่ไหม Starfall เงี้ยไม่ใช้ก็เอาออกเนี่ยเอาออกได้ Lunar Flame ท่าอะไรวะเตะเสยเงี้ยไม่เอาก็เอาออกได้เข้าใจไหมครับผมแต่แต่อย่างที่ว่าแต่ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่จะบอกก็คือว่าเรื่องของ Enemy Step เนี่ยเอาจริงอ่ะตัวเวอร์จิลตัวเนโรอ่ะตัวทีทเลดี้คงไม่ได้ใช้มากเพราะว่า เอาจริงพวกตัวละครพวกเนี้ยมันฟันเสยมันฟันกลางอากาศได้แล้วมันฟันเสยกลางอากาศได้ด้วยแถมหายตัวไปหาศัตรูดึงศัตรูเข้ามาหาตัวเองได้ด้วยเข้าใจไหมเนี่ยที่ดันเต้ทำไม่ได้ไงดันเต้มันต้อง cancel step กลางอากาศฟันและ cancel step น้องเคยดูว่า combo speed พวก combo ที่เขาทำโชว์ใน YouTube ไหมล่ะจะเห็นว่ามีแต่ดันเต้คนเดียวที่แบบ step ศัตรูปุ๊บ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 กระโดดไปกระโดดมาเหยียบศัตรูไปด้วยกระโดดไปกระโดดมามีแค่ดันเต้คนเดียวที่ทำเพราะว่าดันเต้มันไม่มีท่าพวกในการดึงศัตรูไปไปมาอย่างนี้ใช่ไหมเข้าใจปะอันพี่ก็เลยเวอร์จิลก็เลยไม่ต้องรีบเอาก็ได้จริงๆเพราะว่าก็แค่กระโดดเหยียบศัตรูอะเข้าใจปะ ก็ไม่จำเป็นอะบางทีเข้าใจไหมเออ เราไปว่าเราเอาท่านี้เอาเปลี่ยนท่าก็ได้ท่าใหม่นี่เอาท่าเตะก็ได้ <laughs> เปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยกูแม่ง ก็อยู่ที่ว่ามันก็เปลี่ยนไปเรื่อยได้มันเห็นมันไม่เห็นต้องซีเรียสว่าจำเป็นจะต้องเอาท่าเดียวตลอดไปจริงไหมเออ นี่ใช่ไอ้ท่านี้ที่น้องที่ว่าต้องใช้ gauge concentrate ใช่ไหมเนี่ยรู้สึกว่าจะเออ trigger maximum concentration ใช่นี่ไง ทำไมท่านี้แรงขึ้นโอเคเก็บไว้ก่อน อ่าแต่เพื่อนน้องๆพี่จะเก็บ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 ต่อก็ได้เก็บต่อก็ได้ เพื่อนน้องๆทุกคน <laughs> พี่ยินดีเก็บ เก็บเพื่อซื้อท่าให้เพื่อจะได้โชว์ท่าไงเดี๋ยวน้องแบบพี่ไม่ยอมโชว์ท่าสักทีอะซื้อเล่นตังมันเหลือตังมันเหลือเออนั่นแหละ <laughs> ไปต่อแล้วก็มีหลายเรื่องนะที่เช่นน้องคอมเมนต์มาบอกว่าพี่ครับอะไรนะพี่แต่ละตัวละครมันเล่นต่างกันเพื่อให้มันมีเอกลักษณ์ไงพี่ก็นั่นคือความนั่นคือคอมเมนต์ของน้องไงความเห็นน้องพี่ก็ไม่ว่าก็ถูกแล้วจริงไหมพี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรพี่ก็คิดว่าถูกแต่สำหรับพี่พี่รู้สึกว่ามันไม่ใช่เข้าใจไหม คือแล้วก็จะมีน้องบางคนมาบอกว่าอันนี้คืออาจจะพูดถึงน้องถ้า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 เป็นน้องถ้าน้องที่อ่านที่ที่คอมเมนต์ก็อย่าก็อย่าโกรธพี่นะครับผมพี่แค่พูดให้ฟังเฉยๆนะครับผม คือน้องบอกว่าอะไรนะพี่นี่ตรรกะแปลกเนาะเอาอะไรนะเหมือนพูดคือพูดเหมือนบอกว่าจะให้เอานักดาบมาเล่นเป็นนักเวทให้นักเวทมี skill เหมือนนักดาบ คือนั่นมันเกม อาร์ พี จี ไงเกม อาร์ พี จี มันตัวละครทุกตัวต้องมาด้วยกันเข้าใจไหมเสร็จแล้วพอนักดาบสู้นักเวทก็คอยเสริมนี่นะพีทคอยคอย buff skill เวทช่วยอันเนี้ยไหนไหนอัศวินไหนนักเวทไม่เห็นมีนี่มันเกม action เออ อย่ามาผสมกันดิน้องเออแหม เราพูดไปงั้นแหละน้องอย่าคิดมากเลยว้าว ว้าวโอเค thank you อ่า combo เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โช โชโชโชเช โช โช เฮ้ยโชเชโชเชโชเชโชโชเชโชโช เฮ้ยโชโชโชเชโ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 ช โชเช โชเฮ้ยโชเชโชเฮ้ยโชโชเชโชเชโช รัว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  โชโอเคเฮ้ยเรียบร้อยกว่าจะได้ เย้บูอบชิ้นที่สอง thank you so much อีกอย่างหนึ่งคืออย่างว่าน้องอย่าคิดมากเลยพี่ก็เล่นเวอร์จิลพี่บอกเลยพี่ไม่ถนัดพี่ก็ไม่ได้แปลว่าพี่ต้องเล่นเก่งจริงไหมคือ พี่ก็ไม่ใช่ว่าจะจะเหมือน combo ที่เขาโชว์ในใน YouTube น้องก็ไปเอาพี่มาเทียบเกินไปแล้วพี่ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเออ พี่ก็เล่นเท่าที่เล่นได้เข้าใจไหมอืม นะ อ้าวไม่มี cutscene ของเนโรใช่ไหมโอเค แค่เออเป็น cutscene ใหม่แค่แบบเออฟันขาดโอเคโอเค อย่าคิดมากพี่พี่ไม่ได้คิดมากน้องคิดมากเองบอกตรง เอ้ามันไงเห็นไหมมาถึงกูโดนเลย แล้ววันนี้กูจะสู้มันยังไงเอ้ยกดผิด ไม่ต้องแปลงร่างเปลืองของ ฮึบเฮ้ยเดี๋ยวโอเค มันจะสู้ยังไงวะไม่เขานึกค่าไม่ออกอ้อเนี่ยเออฟันเข้าโอเคดีมาก เฮ้ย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 โอ้ โช โช โชเลยกู มีอีกไหม ไม่โดนฮะโชมาอีกดิมึงโชมาดิมึงโชมามึงโชมากูเดินตามอ่ะกูเดินตามมึงอ่ะอ่ะมึงมึงขึ้นมาอะไรกูตีมันนั่นแหละขึ้นมาดิมึงไม่ขึ้นมากูฟันนะเว้ยเฮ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 ้ยหลบเฮ้ย ตายเอ้าตายแล้วโอ้เร็วดีจังสุดยอดท่าเรา โอเคอันนี้ไม่เห็นจริงๆมันมาเร็วไปไหม ให้จังหวะกูบ้างเฮ้ยหลบไม่ได้กินครับ เฮ้ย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 อ้าวหลุดเฮ้ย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  โชว์โอเคเรียบร้อย ไอ้มอนพวกนี้บอกตรงพี่รำคาญเหรอวะ เพราะมันดำอยู่ใต้ดินเนี่ยเราตีไม่ได้บางทีเขาจะไหมเออ นะแต่เห็นไหมจากที่สังเกตคือพี่ก็ไม่คิดว่าจะ cancel step เพราะอย่างพี่ว่าเวอร์จิลมันก็มีเนี่ยฟันฟันแล้วก็เนี่ยฟันเสยแล้วก็ยิงดาบตามขึ้นไปแล้วก็ฟันต่อได้มันไม่จำเป็นต้องอะไรนะแบบว่า ตามขึ้นไปก็ได้ แต่แปลกแฮะเออคือในหน้าจอของเกมพี่มันเป็นหกสิบ เอฟ พี เอส แต่ทำไมพี่ถ่ายมันได้สามสิบ เอฟ พี เอส วะ โอเค ช่างมันเถอะ บ่นให้ฟังเฉยคือแปลกดีเหมือนกันไม่รู้มันล็อกมันล็อกอะไรหรือเปล่าเออมันล็อกมันล็อกระบบอะไรหรือเปล่าว่ามันถึงถ่ายได้แค่หกสามสิบ เอฟ พี เอส เออแปลกดีเหมือนกัน ไม่อยากรู้ว่ามันมีเกมประเภทนี้ด้วย ล็อกคือล็อก frame rate อะล็อก frame rate ตอนตอนตอนถ่ายนะครับตอนล็อกล็อกตอนถ่าย คืออย่างว่าไงปกติมันไม่ควรจะล็อก frame rate ไงใช่ไหมเราก็เล่นได้เต็มที่นี่มันล็อก frame rate เอออะไรดีมีด้วย มา puzzle <laughs> อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอโอ้ไม่เอาน่ะอ๋อนอมีรูปปั้นเวอร์จิลให้ด้วย จริงเวอร์จิลมันก็ฟันขาได้นะเพราะว่าดันเต้ยังทำได้เลยเวอร์จิลต้องทำได้ดิวะจริงป่ะต้องให้เวอร์จิลมานั่งเล่นนี้นะเพื่ออะไรวะแหม อ่ะ อ๋อฮะ connecting เดินเดินเต๋าโอเค แป๊บนึงนะขออภัยแป๊บนึงพี่ขอเวลาดู system นิดนึงมันมีล็อก frame rate จริงปะเนี่ยเฮ้ยกดผิด มันล็อก frame rate เลยปะเนี่ยมันก็ไม่มีนะเออ โอเคเดี๋ยวพี่เล่นจบจบด่านนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวพี่เข้าไปนั่งปรับแก้อีกทีนึงนะขออภัยจริงถ้าเกิดน้องๆอาจจะดูถ้าเกิดมันกระตุกแกขอโทษจริงเพราะอย่างที่ว่าคือพี่ตั้งไว้หกสิบ เอฟ พี เอส ไงเสร็จแล้วพอมันล็อก frame rate เสร็จแล้ว frame rate มันก็ไม่เท่ากันไงเข้าใจไหมบางที นี่เป็นพี่รีบๆข้ามแล้วกันเอาเป็นหนึ่ง สอง สองก่อนเลยแล้วกันจะได้ข้ามมาตรงนี้เลยโอเค ขอสองเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะยังเหมือนเดิมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอืม มันก็คงยังเหมือนเดิมอ่ะนะนั่นไง <laughs> สูตรเดิมเลยอ่ะไม่มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเยอะแยะเลยว่าจะว่าไปเออก็ดีเหมือนกันอืมข้ามไป น้องสงสัยว่าพี่นับเลขไงพี่เคยบอกไปแล้วในเวอร์ชันเก่านะน้องๆไปนั่งนั่งฟังพี่พูดเอานะครับผมพี่ขี้เกียจอธิบายอีกรอบ ต่อไปก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกโอเคหกเลยเจียสุด อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอืม มันก็กล้าทำมันเนาะไอ้คือจริงตัดตัดทิ้งไปได้นะไอเนี่ยพี่ขี้เกียจเล่นมองตรง <laughs> ไอเดินเต๋าเนี่ยมองตรงโคตรขี้เกียจเล่นเลย อะไรตกมาอ๋อมีของใหม่ด้วยเจ็ดเคมีเปิดกล่องด้วยเอากล่องไหนดี เอ่อเอากล่องนี้ละกันกล่องกลางอ่า จะ เปิดได้สองกล่องเลยนะเม มึงก็ไม่คิดจะบอกกูเลยกูก็ฟันเล่นไปทั่วโอเคหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเหมือนเดิมโอเคสอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโอเค หมูมากอะ เอาจริงถ้าคนที่เล่น Devil May Cry บอกเฮ้ยผมเซียน Devil May Cry นะแล้วไม่รู้ไม่คือไม่รู้ trick นี้บอกตัวว่าโคตรโง่ <laughs> นะ โอเคเย้ is raining up Hallelujah is raining up เย้ อบเต็มไปหมดเบยอืมแค่นั้นแหละ หลักขี้เกียจตีมอนนะ <laughs> หนึ่งสองสามโอเคเอาสามก็พอโอเค เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอาเอาก็ก็ก็สามมันถูกแล้วโอเค สาม สามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มันคงไม่มีหรอกหรอกนะว่าเออยีมีพลิกไปพลิกมาไม่มีหรอกเนาะน่าจะสูตรเดิมอะคงไม่ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนรูปแบบการเล่นหรอกเพราะขนาดอะไรน้องบอกไอ้อะไรนะไอ้ บั๊กหนึ่งหมัดพี่คนพานพี่ยังอยู่เลยใช่ไหมเออยังอยู่ไปว่าน่าจะใช้ได้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะหนึ่งสองสามสี่ห้านี่หว่าโอเคนับผิดห้า โอเคโอเคโอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เย้ เร็วจุงเบยผ่านแล้ววิ วิ หรือต้องไปเปิด turbo mode ว่าถึงจะเป็นหกสิบ เอฟ พี เอส ก็ช่างเดี๋ยวค่อยไปปรับแล้วอย่างที่บ้าน ผ่านแบบแบบไร้ไร้ไร้รูปไร้เสียง คือขี้เกียจตีมอนนะเขาจะเข้าใจพี่บ้างนะเข้าใจนะ อย่าว่างั้นเลยพี่ก็บอกตรงแค่ภาคนี้พี่คือรู้แหละเป็นเวอร์จิลมันสนุกแต่บางทีมันก็ มันก็เกมเดิมอะเข้าใจไหมเออคืออย่างที่น้องว่าคือมันให้แต่ละตัวละครมีเอกลักษณ์แต่เอกลักษณ์คือมันต้องเล่นกันคนละด่านเข้าใจไหมมันต้องเล่นเป็นด่านของตัวเองเพื่อเล่นเป็นของตัวเองไงแต่นี่มันเล่นด่านของอีกตัวหนึ่งโดยใช้เอกลักษณ์ของอีกคนหนึ่งมันก็ไม่ใช่จริงป่ะ แล้วดิเวอร์จิลมันก็ต้องฟันตรงๆดิวะใช่ไหม เออเออโอเค เฮ้ย เฮ้ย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 โช เฮ้ยหลบเฮ้ยหลบ เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยโอเคหลบล้อโอเค จังหวะไม่ได้นิดนึง เฮ้ย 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 เฮ้ยอ่ะโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเยอะอย่าเยอะมากันเยอะกูหลบไม่ทันเฮ้ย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  เออเออ เวอร์จิลมันลอยกลางอากาศไม่ได้นี่หว่าใช่ไหมเพราะมันไม่มีปืนใช้อ่ะ เออเห็นไหมเนี่ยพอสุดแล้วภาพพวกนี้มันก็ไม่ใช่เพราะด่านนี้มันด่านสำหรับเนโรจริงป่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบเฮ้ยเฮ้ยหลบเฮ้ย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 โจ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  โจเฮ้ยปึ๊บโจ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 เฮ้ยโชเชโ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 ชเช โช อ่ะโอเคเฮ้ยโจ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 โชโชเออเรามีดาบนี่นี่หว่าใช่เราลืมใช้โอเคพี่ลืมใช้เองแหละอันนี้ <laughs> อ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยย่าโอเค โชโชเชโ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 ชเชโชเช โชเชเอ้าโอเค โอ้โอเคหลายจังหวะด้วยกัน เนี่ยเห็นไหมมันก็เป็นด่านของเนโรอ่ะมันเวอร์จิลมันก็เล่นไม่ได้จริงป่ะเข้าใจไหมมันเล่นไม่ได้มันหลบไม่ได้อ่ะเข้าใจป่ะ อ่า อ่า อ่าโอเค เฮิร์สเฮิร์ส เฮิร์สโอเคเฮิร์สเฮิร์สเฮิร์ส ฮึบหลบ ดาบ spiral เฮิร์ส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  กูโดนอีกแล้วโอเคโอเคโอเคฮึบ เฮิร์ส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  เฮิร์สเฮิร์ส โอ้โอเคเรียบร้อย กว่าจะกว่าจะได้ โอเค เห็นไหมเนี่ย มันเป็นด่านของเห็นไหมพอน้องบอกมันเป็นเอกลักษณ์ไงพี่ถ้าแต่ละคนแต่ละตัวละครเล่นไม่เหมือนกันแต่เนี่ยคือเราเล่นไม่ได้ไงเพราะว่าถ้าปกติเป็นเนโรเราจะสามารถที่จะยิงปืนเพื่อลอยตัวตอนที่มันใช้ไอ้หมุนรอบๆไอ้ไฟฟ้ารอบตัวที่พื้นได้เราจะยิงจังหวะล้อล้อได้ศัตรูแล้วก็จับศัตรูโยนใส่ศัตรูได้แต่นี่มันทำไม่ได้ไงเราต้องเดินมาฟันเงี้ยให้เสียให้แบบว่าเปลืองจังหวะเวลาถอยยากฟันจังหวะศัตรูอยู่มันก็ไม่ได้จริงป่ะเข้าใจไหม คือรู้แหละก็อย่างว่าน้องมันเรื่องนี้น้องไม่ต้องซีเรียสหรอกว่าเอ้ยพี่แม่งด่าผมพี่ไม่ไม่ฟังผมผมไม่ดูพี่แล้วก็ก็ขอโทษจริงแต่คือ อันนี้คือจะบอกให้ฟังไงว่ามันมันเป็นที่มุมมองของบุคคลไงพี่ก็ไม่ได้ว่าว่าน้องผิดนะน้องก็พูดถูกก็ใช่ไงเอกลักษณ์ว่าแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันไงก็คือให้มันสนุกไปอีกแบบนึงแต่ว่า มันก็มีบ้างที่เข้าใจไหมมันมันไม่ถูกอ่ะเข้าใจไหมมันไม่ควรจะเป็นอย่างเงี้ยเข้าใจบางทีอ่ะมันไม่ถูกไงจริงป่ะ ถ้าเป็นเอกลักษณ์ตัวเองถ้าเป็นเอกลักษณ์ตัวเองก็ต้องเป็นด่านเป็นด่านของตัวเองไปเลยไงให้เล่นเป็นตัวเองเป็นด่าน character เวอร์จิลเดินจากฝั่งไหนมาฝั่งไหนอีกรอบไปเลยไม่ต้องมาเป็นด่านด่านเนโรเวอร์จิลด่านเนโรดันเต้เข้าใจไหม ถึงบอกไงถึงพยายามพูดให้ฟังแต่น้องไม่เข้าใจพี่น้องก็โกรธพี่พี่ก็ฟังไงพี่ขอโทษจริงพี่ผิดอ้าวโอเคพี่ผิดก็ได้ครับผมไม่ว่ากันเพราะว่าพี่รักพี่รักรักรักน้องทุกคนไงเข้าใจไหมพี่ผิดก็ได้ผมไม่ก็ไม่ว่ากัน แต่แต่อยากให้น้องรู้ไงก็เหมือนเกม Mortal Kombat X อะใช่ไหมไอ้ Mortal Kombat ภาคภาคล่าสุดอะใช่ไหมที่มันมีเรื่องของไอ้อะไรนะเวลาเลือกตัวละครเสร็จจะมีเรียกเรียก variation ใช่ไหมที่ว่าแบบว่าสามารถใช้ท่าต่างๆได้ใช่ไหมซึ่งมันก็มีข้อดีข้อดีคืออ่ะเราจะได้ใช้ท่าที่แบบว่าเฉพาะตัวที่จะที่เราจะใช้จริงๆ แบบอย่างเช่นไอ้กังเหลาใช่จะมีการปาปาปาบวกทิ้งสทิ้งกลางไว้กลางอากาศใช่ไหมแล้วก็พุ่งไปศัตรูทีหลังได้อะไรเงี้ยเฮ้ยคนก็จะมาลองเป็น combo ใหม่ combo ใหม่แต่ข้อเสียคือในเมื่อพัดที่แล้วกูมีท่านี้แล้วแล้วทำไมท่านี้กูไม่มีใช้กันบางทีอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่คนน่ะเขาจะมันก็แล้วแต่คนน่ะมุมมองอ่ะน้อง น้องเป็นคนที่แบบบางทีก็โลกแคบเกินไปนะไม่ไม่ถึง โอเค โอเคเฮ้ยปกติเรามีในในไอตัวเนโรพี่เอาโดดสองชั้นด้วยนี่หว่าใช่เออมันก็จะเก็บได้ใช่ไหมงั้นตอนนี้ มันก็ต้องพุ่งกลางอากาศสินะเออโอเคเว้ยโอเค เล่นช้าหน่อยขอโทษจริงนะน้องขอโทษจริงเล่นช้าหน่อยคือพี่ก็ไม่รีบเล่นพี่ก็เล่นเรื่อยๆไงเพราะมันก็เกมพี่ชอบ คืออย่าลืมพี่บ่นนี่คือพี่ชอบไงเข้าใจไหมน้องก็แบบแหมมองว่าพี่เป็นคนไม่ดีซะงั้นนะเฮ้ยเป๊ะ ไม่ต้องใช้เลยทีนี้ปุ๊บโคตรเป๊ะ หล่อเหลือเกินเรา นะ น้องก็อย่าเพิ่งคิดว่าเออพี่เป็นที่แม่งแม่งนิสัยไม่ดีว่ะแม่งไม่ไม่เคยชมเกมเลย คือถ้าจะให้ชมอย่างเดียวมันก็มันก็มันก็จะจะดีแหละครับถ้าเกิดนะสมมติพี่เล่นเกมอย่าง Goat Simulator Simulator เงี้ยพี่ชมทุกอย่างมันก็มันก็ไม่จริงใช่ไหมเพราะว่าน้องก็รู้ว่า Goat Simulator ก็มีข้อเสียจริงไหมเออจะพี่ชมอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่จริงป่ะเออ อย่าเพิ่งแบบว่าตีตนไปก่อนไข้เนาะ เราก็เล่นเกมด้วยกันอยู่ตรงเนี้ยนะครับผมเฮ้ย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 โช ชดโชชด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 ฟันไม่โดนขอโทษโชชดชอเฮ้ยจะ อย่าเพิ่งตายสิวะ ชดโช โชเฮ้ย ชดโชโอ้ จะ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 โชโอเครอตั้งนาน เฮิบหลบเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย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 โอเคเฮ้ยชุบฟูฟูโอเคมาเข้ามาเฮ้ยไม่โดนฮะกระจอก เฮ้ยเฮ้ย รัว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 อยากให้รู้ว่า ShopperKung รัวแค่ไหนฮะเป็นไง จอยจะพังไหม พี่กลัวจอยที่พังไงเพราะว่าไอ้จอย PS3 ที่บอกว่ามันมันมันมีปัญหาใช่ไหมจำได้ไหมเออ โอเค Secret Mission จำได้จำได้ดีเลยทีเดียว ทำอะไรวันนี้จำไม่ได้แล้วไอ้ทำอะไรวะ อ่าหาอบอ๋อโอเค ตรงไหนมันก็จำไม่ได้ ไม่ให้เล่นนานอันนี้อันนี้ลืมจริงภารกิจเนี่ยหาอบเนี่ยโอเคน่าจะข้างบนเนี่ยมั้ง มันมีให้ดึงตัวงี้ด้วยวะไม่อยากกันรู้ โอเคป๊าบป๊าบ อ่ากูขึ้นไม่ได้ครับ เดี๋ยวเวอร์จิลก็ยากดิวะ คือถ้าเป็นเนโรอ่ะมันจะมีไอ้อะไรนะไอ้มือที่แบบว่าคอยแบบเอ้ยสามารถที่จะแบบ อันนั้นได้ไง น่ะ มันก็ไม่ได้ดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค โอเคอันนี้ออกไปน่าจะตรงนี้มั้งอันหนึ่งใช่ไหมอ่านี่อันหนึ่งหกสิบกว่าแล้วโอเค น่าจะข้างบนนี้มั้ง ป๊าบไม่ โอเค ป๊าบอ่า อ่าโอเคใช่ไหมไม่ใช่โอเค อ่านี่มั้งทางนั้น ฮึบฟ้าบ ก็ไม่ใช่โอเค รู้สึกว่าอยู่ตรงคานใช่ไหมตรงคานแถวนี้สักจุดหนึ่งมั้ง นี่ป่ะ ไม่อยู่ไม่มีโอเค งั้นก็เป็นตรงนี้อ่ะ ก็ฮึบฮึบโช ฮึบโช โอเคฮึบโชโช อ่าโอเคฮึบโชโช ไม่ขึ้น โอเค ฮึบโชโช ลำบากลำบนเหลือเกินกูเป็นเวอร์จิล เกิดเป็นเวอร์จิลแล้วมันไม่ใช่อ่ะ นี่ป่ะ ก็ไม่มีอีก โอเค พี่เชื่อมันอยู่บนคานสักอันตรงนี้แหละพี่ว่า หรือเขามีหรือเขาปรับปรับปรับแก้ตรงนี้แล้วว่ามันสามารถที่จะไปหาจุดอื่นได้เออ แวบ อืมน่าสนใจน่าสนใจ อยู่ตรงกระจกนี่ป่ะ ไม่ใช่กระจกนี้ก็ไม่มีอืม อ่าฮะ แล้วมันจะให้ตรงนั้นไม่ทำไมในเมื่อตรงนี้มันใช้ไม่ได้อ่า อืม มันไม่ใช่อ่ะกิฟเข้าใจไหมมันไม่ใช่อ่ะ บอมโบแมนอ่ะมันบอไซอ่ะ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมน้องไหนบอกว่าเอกลักษณ์ไงแต่นี่มันให้เล่นด่านเนโรไงซึ่งเนโรมันจะมีไอ้อะไรที่เป็นมือที่คอยหาของใช่ไหมเรารู้ว่ามันอยู่ตรงไหนไงแต่นี่เราไม่รู้ไง เราจะไปหาตรงไหนบ้างเราจะต้องจำมาจริงป่ะมันก็ไม่ใช่ไงอะไรเข้าใจไหมอยู่ดีให้เราไปจำมามันก็ไม่ถูกจริงป่ะ ไม่เล่น <laughs> ไม่เล่นภารกิจนี้ต่อแล้วจำไม่ได้ตรงไหนบ้าง หรือเขาอาจจะแก้แล้วพี่ขอโทษถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเขาแก้แล้วก็ไม่ว่ากันก็เดี๋ยวพี่ค่อยมาหาทีหลังก็ได้นะผมเพราะมันเล่นย้อนหลังได้ไม่ไม่ไม่ต้องกลัวพี่จะไม่จะไม่หาหรอกเออ พี่ก็นั่งเล่นวนไปวนมาเรื่อยๆหลายๆรอบแหละกลัวอะไรแค่นี้เออ น้องนี่ก็ ตกใจกรีดกราดกระตู้บูไปได้ หรือพี่หรือพี่เป็นคนเดียวเนี่ยโอเคสวัสดีครับเฮ้ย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  จัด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 โจ เฮ้ยเฮ้ยชู โดนเฮ้ย มึงตายสิเออนั่นแหละไม่ตายทีแหม ถึกจังนะมึงมาโอ้จอ เออเออเฮ้ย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 สู้เว้ยสู้เว้ยสู้เว้ยไปแล้วแล้วสู้เว้ยเฮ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 ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะเออเวลาพอเวอร์จิลแปลงร่างมันจะ dash หลบเวลากิ้งหลบใช่ไหมเออมันจะเหมือนไอเนโรตอนตอน dash หลบอะใช่ไหม แต่ของเนโรมันมันมันไม่ต้องแปลงร่างอะตัวเธอ เข้าใจไหม อบฟรีอีกแล้วจริงอบเราก็ไม่ต้องหามากมายก็ได้จริงเพราะอบมันเราแทบจะมีเต็มอยู่แล้วจริงไหมเออ นะ โอเคมามอนอีกเซตหนึ่งจัดมา จริงพี่ไม่อยากตีพวกนี้เลยอะเพราะเนโรยังตีง่ายเนโรกับดันเต้ตีง่ายเวอร์จิลตียาก เฮ้ย เฮ้ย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  อ่ะโอเค ขอดาบหน่อย ขอดาบหน่อย นั่นแหละเฮ้ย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 หลบเฮ้ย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  เฮ้ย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 โชโชโชเชโชโช โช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 โห โชโชโอเค เฮ้ย ฮะเก็บดาบอบมึงจะมาตีทำไมตรงนี้เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโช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 เชโชเชโชโช โช โชเชโช โช เฮ้ยโจโอเคโดนพอดีเป๊ะปุ๊บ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 ไม่โดนเฮ้ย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 มันกันทำอ๋อมันจะกันทำไมเนี่ยฮะกันทำไมอ๋อมันอ๋อมันก็ยังกันถูกยิก มึงเก่งไปแล้วแบบเฮ้ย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  โอเคอันนี้เราอันนี้พี่พลาดเองแหละอันนี้ยอมรับ มีบ้างมันก็ต้องมีบ้าง เฮ้ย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 หลบโอเคเฮ้ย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  เฮ้ยโชเชโอเคเฮ้ยโชเช โชเฮ้ยหลบโชเชจึ๊ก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 โอเค คือเพราะว่าตอนเป็นเนโรเราสามารถที่จะอะไรนะมันอย่างเนโรมันจะมีจังหวะหลบที่ถูกต้องของมันเพราะว่ามันจะมีไอ้ที่ dash หลบจังหวะข้างใช่ไหมแต่เวอร์จิลไม่มีดันเต้มี Royal Guard เนี่ยมันก็มีวิธีการสู้ซึ่งเวอร์จิลมันก็หลบจังหวะหลบมันน้อยไงเข้าใจไหมบางที แต่แล้วแต่น้องแล้วกันอย่างที่ว่าพี่ไม่ได้ว่าเลยว่าน้องจะว่าน้องพูดผิดนะน้องก็พูดถูกก็อย่างที่ว่าเอกลักษณ์ไงแต่ละคนก็มีแต่ว่ามันเล่นด่านเดิมโอเคพี่ผิดก็ได้ยอมรับยอม ยอมเป็นข้าวมันไก่ก็ได้ไม่ว่ากันน้ำจิ้มไก่ก็ได้ วิ ไป ยังไงการกระโดดก็ฮาเสมอไปจู้ วู้ นะอย่างว่าแล้วน้องก็อย่าคิดมากเลยว่าพี่พี่บ่นพี่ไม่ได้ว่าน้อง เท่าไหร่หรอกพี่ก็แค่บอกให้น้องฟังเฉยว่ามันก็มีบ้างมันก็แล้วมันแล้วมันแล้วแต่ความเชื่อไงเอออะไรเนี่ยอย่าไปคิดมากอย่าไปคิดมาก เชื่อว่ายังไงถูกก็ว่าก็ว่าไปเออ จะบอกว่าพี่พี่พี่เป็นคนพี่ก็ขี้บ่นจังเลยเกมเขาทำมาให้พี่เล่นก็บุญแล้วเอ้า เอ้าก็กูซื้อมากูก็มีสิทธิ์บ่นจริงไหมเออบางทีนะ เข้าใจปะไม่ใช่ว่าอะไรอะไรก็ต้องไปกราบตีนผู้ผู้พัฒนาเกมซะหมดคือเราซื้อมาเราก็มีสิทธิ์ไงครับบางทีเออนะอย่างอย่างอย่างที่ว่า ใจเย็นๆไว้น้อง อย่าเพิ่งเปรี้ยวตีนตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> อย่าไปคิดมากบอกแล้วโอ๊ย นะพี่ก็เล่นสนุกนะคือคือถึงพี่บ่นงี้แต่พี่สนุกไงคือเข้าใจว่าน้องๆหลายคนก็พูดว่าเออพี่ผมชอบพี่บ่นเพราะพี่บ่นก็ฮาดีมันว่าเออมันก็เป็นความจริงว่าเกมเป็นอย่างนี้เข้าใจไหมน้องน้องหลายคนก็เข้าใจพี่แต่ยังว่าคือถึงพี่บ่นเนี่ยมันก็สนุกนะไม่ใช่ว่าพี่บอกว่าพี่บ่นแล้วพี่บอกว่าพี่ไม่สนุกนุก ไม่พี่ไม่เล่นหรอกไม่โดนกระจอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟันผิดด้านโช โอ้นั่นไงกูว่าแล้วกูผิดด้านเฮ้ยโอเค เฮ้ยโช โชโชเชโชเชโชโช โชมาตัวแล้วเฮ้ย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  เป็นไงเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโช ไม่ถึงอ่ะต้องอัพดาบก่อนจริงนะถึงจะ warp ถึงไม่ถึงอีกอ่ะสนุกกูแหละเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โจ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  โอ้ยแรงแรง เฮ้ยชาร์จเต็มแรงว่ะดะสนับมือเวอร์จิลชาร์จเต็มแม่งแรงว่ะแรงกว่าดันเต้อีกดันเต้ยังยังว่าเบาแล้วนะของดันเต้ ชาร์จชาร์จเต็มดันเต้มันแค่เพิ่มฮิตเฉยๆมันมันมันไม่ได้เพิ่มความแรง วิ่ข้ามไม่ได้ โอเคกำแพงล่องหนยอมแพ้ ศัตรูอันดับหนึ่งของเกมนี้กำแพงล่องหน <laughs> แต่ถ้าไม่มีแต่ถ้าไม่มีกำแพงล่องหนก็เหมือน God of War ตกตายตกตายตกตายนั่นแหละเออจริงไหมอือฮึ ไป จะไป mission นี้พี่วิ่งเล่นยาวเนี่ยเพราะว่าหลักมันเสียเวลาไอ้ตรงไอ้ตรงนั้นน่ะไอ้ตรงลูกเต๋าอ่ะมันนั่งคำนวณลูกเต๋าเสียเวลาชิบหายเลย โอเคอ่ะผ่าน ปิดปั๊บน้ำไหลตูม ยังมี cutscene ให้ด้วยเนาะดีจังเลย ก็ cutscene เดิมมันจะว่าไปใช่ไหม ของเนโรชัดๆไป จะตีบอสตัวต่อไปกันแล้วอ่าไม่ธรรมดาจะตียังไงก็จะว่าไปไม่ได้คิดล่วงหน้าไว้เลย แต่มันก็หนุกไงเราก็ไม่ต้องคิดล่วงหน้าเราก็เล่นไปเลยไม่ต้องซีเรียสอะไรจริงไหมอือฮึ ไป ไปกันต่อ ตรงนี้เราตอนนี้เป็นเนโรจะเจอจะเจอดันเจอดันเต้ใช่ไหมจำได้จะมี cutscene ไหม <laughs> ไม่มีหรอก จบจบเกมตรงนี้แหละพี่ว่าชัวร์เลยใช่ไหม ก็เดี๋ยวจบเท่านี้ใช่ไหมก็คงตัด part แป๊บหนึ่งอ๋อแต่ปากก็ยังสวยคือก็คือ scene ของเออคือ Engine เอ็ม ที Framework มีข้อดีเนี่ยคือพี่ว่ามันทำฉากสวยอะ แสงสีมันสวยดีพี่ว่า พี่ชอบของพี่ไงเออน้องอาจจะชอบ Unreal Engine ชอบ CryEngine ก็ไม่ได้แต่พี่ชอบ เอ็ม ที Framework ไงนะเข้าใจไหม ผลิตได้สี่โอเคกูยอมแพ้ก็ได้บ้าเย้ได้ A ก็ยังได้ดีอยู่ เฮ้ยได้ A ไม่ใช่ได้ดี นั่นแหละเย้โอเค งั้นก็เดี๋ยวจบเท่านี้สักครู่นะครับผมเดี๋ยวจัดเท่านี้ก่อนอย่าลืมชอบก็ like Subscribe Facebook จะเจอใหม่ครับผมอาจจะพูดผิดเลยเจอพนาผมสวัสดีครับผมเย้